มื้อนี้แม่เหมียวสิพามาแกงเห็ดค่ะ เห็ดที่แม่เหมียวใส่ในมือนี่เป็นเห็ดของฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ เป็นเห็ดขั้นตะเลนนะคะ เห็ดเหลืองๆ แล้วก็เป็นเห็ดซุปปิโลนะคะ เห็ดตัวนี้นะปกติแล้วฝรั่งเอาจะเอาไปผัดเนยหรือว่าทำน้ำซอสหรือว่าย่างกินกับสเต็กนะคะ แล้วส่วนตัวนี้ก็จะทำเอามาอบเป็นเห็ดใส่สปาเกตตี้นะคะ แล้วก็ทำกินซุป ทำเป็นซุปใส่กับครีมของฝรั่งนะคะ แต่แม่เหมียวใส่มะแกงนะคะ ใส่มะแกงแล้วก็ใส่เป็นบักบวบฝรั่งนะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็น ต้นก้านส้มนะคะ ต้นก้านส้มตัวนี้นะฝรั่งใส่ทำเป็นอันทำเป็นของหวานหรือน้ำผลไม้นะคะ แต่แม่เหมียวใส่มาเป็น ใส่แกงแทนคือบักขามส้มมันเฮาเลยค่ะ ตัวนี้รสชาติเพิ่นจะส้มๆนะคะ ใส่แทนบักขามได้เลยค่ะ จริงๆแล้วเห็ดขั้นตะเลนตัวนี้น่ะ ถ้ามาแกงแบบเล่าๆเฮาแบบนี้น่ะ จะบ่ค่อยเข้ากันนะคะ จะให้เข้ากันอีหลีก็คือทำเป็นเมนูอาหารฝรั่งค่ะ แต่แม่เหมียวคิดอยากแกงเห็ดค่ะมื้อนี้เรามีเห็ดอยู่ในบ้านนี่หลายก็เลยเอามาแกงร่วมๆกันค่ะก็มาลองเบิ่งมาจะแซ่บบอนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวปั่นน้ำออกนิดนึงค่ะ แม่เหมียวคิดอยากแกงเห็ดค่ะ แกงเห็ดซดน้ำฮ้อนๆคือจะแซ่บค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคนเลยนะคะ คน แกงร่วมๆกันไปค่ะ แม่เหมียวปรุงเครื่องเลยนะคะ ใส่เกลือค่ะ แม่เหมียวใส่รสดีน้ำค่ะ ใส่ชูรสค่ะ ผู้ใดบ่มักกินชูรสกับบ่ใส่นะคะ แต่แม่เหมียวนี่กินชูรสค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวใส่เป็นน้ำปลาร้าขวดคือเก่านะคะ ใส่แกงค่ะ เห็นไหมคะ แกงแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ แล้วเห็ดนี่เพิ่นมีความอุ่มน้ำค่ะเห็นไหมขนาดแม่เหมียวใส่น้ำนิดเดียวเพิ่นก็น้ำหลายไหมคะ เห็ดเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะซิมมึงค่ะ อืม แซ่บค่ะ แต่มันบ่ค่อยส้ม เดี๋ยวแม่เหมียวจะเอาต้นก้านส้มเนี่ยมาใส่อีกจักหน่อยค่ะ แม่เหมียวเอาทำ ทำเป็นโล่งช่องฟรีซไว้กินหน้าหนาวแบบนี้ทุกปีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะเอาล้างก่อนค่ะ นี่ค่ะ ใส่เป็นการลงแบบนี้เลยค่ะ แม่เหมียวคิดอยากส้มๆค่ะมื้อนี้ หอมหอมค่ะ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ใกล้จะสุกแล้ว ตอนนี้เห็ดได้สุกแล้วนะคะ แม่เหมียวก็ได้ปรุงเครื่องแล้วก็ซิมแล้วค่ะ แซ่บแล้วค่ะ แม่เหมียวจะใส่ บวบฝรั่งลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แกงเห็ดของแม่เหมียวค่ะ ไปค่ะ เราไปกินเลยค่ะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ แกงเห็ดแล้วแล้วก็สิพามากินข้าวได้ค่ะบัดนี้ นี่ค่ะ แกงเห็ดฮ้อนๆเมื่อกี้นี่แหละค่ะ ที่แม่เหมียวพาเฮ็ดค่ะ นี่ค่ะ เอามากินข้าวกันเลยเนาะ อันนี้เป็นเห็ดฝรั่งนะคะ เห็ดฝรั่ง ถ้าจะให้มีความแซ่บก็คือเอาไปทำเป็นเมนูอาหารฝรั่งค่ะ มันค่อยจะเข้ากันนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าแม่เหมียวอยากกินแกงเห็ดค่ะ แม่เหมียวก็เลยเอามาแกง ก็ก็ได้คือกันค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้มันแซ่บคือจัง อัน เห็ดของไทยเฮามันก็บ่แซ่บนะคะ มันจะออกค่อนข้างจืด แต่ถ้าเอาไปทำเป็น อาหารฝรั่งน่ะ มันจะมีความมันๆนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆค่ะ มาหามากินข้าวค่ะ อายทวนๆอยู่ค่ะ มาหามาซิมน้ำ น้ำแกง อืม แซ่บอยู่ค่ะ นัวน้ำปลาแดก อืม แม่เหมียวเป็นคนกินนั่น กับข้าวฝรั่งบ่แล้วเด้อค่ะ แซ่บค่ะ บวบนี่เป็นบวบฝรั่งนะคะ เนื้อจะบ่เละๆคือบวบบ้านเฮานะคะ คือบวบไทยเฮา แต่ว่าตอนนี้ยังร้อนอยู่ ยังกินบ่ทันได้ แม่เหมียวมักมักกินค่ะ มักเอามาใส่แกงเห็ดแบบนี้แหละ แกงเห็ดแกงหน่อไม้ค่ะ โอ้ย แซ่บค่ะค่ะ อืม ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บจ้าเพื่อนๆ มาเด้อจ้า มาซดน้ำฮ้อนๆกับแม่เหมียวเด้อ ฮ้อนสมใจ แซ่บสมสมอยาก เห็ดตัวนี้น่ะ ฝรั่งก็เจ้าจะเอาไปอบนะคะ เอาไปอบแล้วก็ เก็บไว้กินหน้าหนาว แล้วพอทำกับข้าวน่ะ ถ้าทำเป็นสเต็กหรือว่าทำเป็นสปาเกตตีหยังก็ตาม ฝรั่งก็เจ้าจะเอามาบดไหมค่ะ เอามาบดบดบดให้มันเป็นละเอียดละเอียด แล้วก็เจ้าก็จะโรยใส่สปาเกตตีแล้วก็ผัดไปนำกัน หรือว่าเวลาก็เจ้าทำสเต็กนะคะก็เจ้าก็สิเอามาบดบดใส่กับสเต็กค่ะ แต่ว่าบ้านแม่เหมียวนี่ใส่สปาเกตตี เวลาทำน้ำซอสของแม่เหมียวบ่บดนะคะ แม่เหมียวใส่ทั้งอันเลย เพราะว่าของแม่เหมียวอบไม่หลายทุกปี แล้วกะแม่เหมียวดัดแปลงมาทำเป็นเมนูอีสานก็คือเอามาลาบเอามาเอามาลาบเอามาย่ำคือจังเห็ดบ้านเฮานี่แซ่บหลายคือกันค่ะตัวนี้นะคะเห็ดตัวนี้นะคะ แม่เหมียวนี่มักดัดแปลงกับเห็ดกระเจ้าค่ะเอามาเฮ็ดแต่กินเป็นอาหารอีสานค่ะเพราะว่าแม่เหมียวมักกินอาหารอีสานเนาะ แต่ว่ากะ ถามว่ามันแซ่บบ่กะกับพ่อแทนได้พ่อหายหิวได้นะคะแต่ถ้าจะให้ตรงจุดอีหลีก็คือ ต้องทำเป็นเมนูของอาหารฝรั่งนะคะก็จะเข้ากัน เบาล่อให้แกงเห็ดหายควันจักหน่อยนะคะ มาสดต่อค่ะ อืม ยังห่อนอยู่คือเก่าอยู่ อยากกินบวบ แต่ว่าบวบอมความห่อนดีดีค่ะ อืม ห่อนเศร้าบ่เป็นจ้ะ เป่าก่อนค่ะเป่าก่อนเดี๋ยวลวกปาก อืม ห่อน อืม แซ่บค่ะ อยากกินบวบ อืม ลองเนี่ยค่ะ แม่เหมียวลืมบอกอีกหนึ่งเมนูนะคะ ตัวนี้น่ะหมกใส่ไข่แซ่บๆค่ะมันจะคือรสชาติคืออัน เห็ดเห็ดเข็มก็ได้เรียกว่าเห็ดหัวหญ้าบ้านเฮาก็ได้ อยากกินบวบ อืม <laughs> กินได้อยู่ค่ะจะฮ้อนๆก็แซ่บดี ตรงนี้ค่ะ เอามือคุยเอาเลยเนาะ แม่แมวลืมเอาส้อมเข้ามานำ อืม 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 โอ้ยมันเนี่ยค่ะ อายความร้อน อืม อืม เหลือบักหลายได้จ้ะ เหลือบักหลายนึง แม่เหมียวใส่บวบเบิดหน่วยเลยค่ะ มักกิน อืม ส้มปุยลุย อันต้นก้านส้มน่ะ เพิ่นจะส้มส้ม คือบักขามน้อยบ้านเฮาน่ะจ้ะ เอาค่ะ คำสุดท้าย คำใหญ่ๆ แซ่บหลายค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอกินต่อก่อนเด้อค่ะ มันยังร้อนอยู่ คงจะได้นั่งพักสักพักก่อนค่ะ จังไหนคลิปนี้แม่เหมียวก็ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวต่อๆไปแน่เด้อค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ